สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ปลาไปทั่วจะมาสาธิตวิธีการปลูกมะเดื่อแบบไม่ใช้ดินนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการใช้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหินภูเขาไฟนะคะ ซึ่งมีแร่ธาตุอยู่เยอะแยะมากมาย ก็มีซิลิก้า มีแคลเซียมออกไซด์ แมกนีเซียมนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็เวอร์มิคูไลท์ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาเร่งราก1ฝานะคะ ผสมกับ เมทาราซิลนะคะ ยากันเชื้อรารากเน่าโคนเน่า แล้วก็จะมีต้นมะเดื่อ นะคะ ที่เราตัดแต่งรากเรียบร้อยแล้วนะคะ กระถาง แล้วก็จานรองนะคะ ช้อนพรวนดิน สำหรับผู้ที่มีพื้นที่ในการปลูกน้อยนะคะ เราสามารถใช้กระถาง 8 นิ้ว 12 นิ้วก็ได้นะคะ ปลูกที่ระเบียงห้องสำหรับผู้ที่อยู่คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการปลูกกันค่ะ เราใช้ส่วนผสมหินภูเขาไฟ1ส่วนนะคะ เวอร์มิคูไลท์1ส่วน แล้วก็เพอร์ไลท์แค่นี้เองค่ะ เราก็จะนำ ต้นมะเดื่อที่เราตัดแต่งรากเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ จุ่มลงไปในน้ำยาที่เราผสม ไว้เรียบร้อย ในลักษณะนี้นะคะ จุ่มไว้สักพักหนึ่ง ประมาณ 5 นาทีเนี่ยค่ะ ระหว่างที่เราจุ่มนี้เราก็มา คนส่วนผสมที่เราเทไว้นะคะ คนให้เข้ากัน เพื่อนๆคงจะสงสัย ว่าไม่ใช้ดินเลยแล้วเราจะเอาสารอาหารมาจากไหน สารอาหารมาจากหินภูเขาไฟนะคะ พวกนี้นะคะ เวอร์มิคูไลท์ เพอร์ไลท์ จะมีสารอาหารครบนะคะ สารอาหารครบถ้วน เวลาเรารดน้ำลงไปเนี่ย หินภูเขาไฟ จะมีคุณสมบัติ ในเรื่อง การทำให้ต้นไม้ชุ่มชื้นนะคะ ในปริมาณที่พอดีกัน พอเราคนส่วนผสมให้เข้ากันเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะตักขึ้นมา ใส่ในกระถาง ที่เราเตรียมไว้ให้พร้อมจานรองนะคะ จากก้นกระถางนะคะ ความสูงก็ขอให้ขึ้นมาประมาณ1นิ้ว นะคะ แล้วเราก็นำ มะเดื่อที่เราแช่ไว้เนี่ย วาง จัดรากให้เรียบร้อยนะคะ วิธีการจัดรากก็คือการแผ่รากเขา ออกมาค่ะ แผ่ออกมา แผ่ออกมาเลย นะคะ เพื่อที่จะให้รากเขากระจาย แล้วเราก็นำส่วนผสมทั้งหมดที่เราผสมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เทลงไป ถ้าไม่พอนะคะ ให้เราผสมใหม่ เราจะต้องเทส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมใหม่ เทขึ้นมาให้ถึงขอบกระถางเลยนะคะ หรือถ้าเราไม่ทำการผสมใหม่นะคะ เราก็จะเทวัสดุอย่างเช่น หินภูเขาไฟนะคะ เอาไปกลบได้เลยนะคะ กลบได้เลย กลบจนกว่าจะเต็มกระถางนะคะ ในลักษณะนี้ พอดีกันแล้ว แล้วเราก็จะนำน้ำยาที่เราจุ่มเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ รดต้นมะเดื่อ รดลงไปเลย หลังจากที่เรารดน้ำเมทาลาซิลผสมน้ำยาเร่งรากเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำจะค้างอยู่ที่จานรองนะคะ เราปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็นำกระถางที่เรารดน้ำปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาไว้ในที่ร่มนะคะ แสงแดดรำไรนะคะ ลมพัดผ่านได้สะดวกเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามาดูกันอีกประมาณ2อาทิตย์นะคะ ใบที่เราตัดแต่ง เนี่ยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะคะ เรามาดูกันนะคะ โอเค ง่ายๆค่ะ การปลูกพืชแบบไม่ต้องใช้ดินนะคะ